สวัสดีครับ ลองคิดตามกันเล่น ๆ นะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าดาวศุกร์ ดาวเพื่อนบ้านเราที่รู้กันว่าร้อนเหมือนเตาอบ ความดันก็มหาศาลแถมยังมีฝนกรดอีกต่างหากเนี่ย เกิดมีสิ่งมีชีวิตขึ้นมา หรือแม้กระทั่งมนุษย์เราไปอาศัยอยู่ได้
อืม
คำถามคือมันจะเป็นไปได้หรอครับ เราจะรอดกันไหมในสภาพผลโหลดแบบนั้น แล้วถ้ามันเป็นไปได้จริง มันจะเปลี่ยนความเข้าใจเราเรื่องจักรวาลไปเลยหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ถึงภาพดาวศุกร์มันจะดูแบบไม่น่าจะมีอะไรอยู่ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ดาวศุกร์คือเหมือนห้องทดลองธรรมชาติ ที่ท้าทายความคิดเรามากๆ ว่าจริง ๆ แล้วขีดจำกัดของชีวิตเนี่ยมันไปได้ไกลแค่ไหน มันปรับตัวในที่โหดๆได้ขนาดไหนกันแน่
โห ฟังดูน่าตื่นเต้นดีครับ งั้นเรามาเริ่มจากสภาพจริง ๆ บนพื้นผิวดาวศุกร์กันก่อนเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยตั้ง 460 องศาเซลเซียส นี่คือร้อนจนตะกั่วละลายได้เลย
ใช่ค่ะ ร้อนมากๆ
แล้วความดันบรรยากาศเหรอครับ มากกว่าโลก 92 เท่า มันเหมือนกับเราลงไปใต้น้ำลึกเกือบเกือบกิโลเมตรเลย
ถูกต้องเลยค่ะ สภาพแบบนั้นคือถ้าไม่มีชุดป้องกันที่แบบสุดยอดมากๆจริง ๆนะคะ แค่ไปเหยียบแป๊บเดียวก็คือไม่รอดแล้วค่ะสำหรับสิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการจะไปอยู่บนพื้นผิวจริง ๆ เนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ด้วยเทคโนโลยีตอนนี้
แต่เหมือนเคยมีข่าวคือฮาอยู่ช่วงหนึ่งปี 2020 ใช่ไหมครับ ที่ว่าเจอก๊าซฟอสฟีนในชั้นบรรยากาศสูงๆของดาวศุกร์
อ๋อใช่ค่ะ เรื่องฟอสฟีน
ซึ่งไอ้ก๊าซตัวนี้บนโลกเราเหมือนว่ามันจะเกี่ยวกับพวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆ พวกแบคทีเรียอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ การเจอครั้งนั้นมันก็เลยจุดประกายความหวังขึ้นมาว่า เอ๊ะ หรือจะมีสิ่งมีชีวิตลอยอยู่ในชั้นเมฆของดาวศุกร์ คือบริเวณนั้นเนี่ย ความสูงประมาณ 50-60 กิโลเมตร อุณหภูมิมันจะกำลังดีเลยค่ะ ประมาณ 30-70 องศา
อ๋อ ไม่ร้อนเท่าพื้นผิว
ใช่ค่ะ แต่ต้องย้ำว่าเรื่องนี้ยังเถียงกันอยู่เยอะนะคะ
ครับ
คือยังไม่มีข้อสรุปชัดเจน นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มก็มองว่ามันอาจจะมีกระบวนการทางเคมีหรือทางธรณีวิทยาแปลก ๆ ที่เรายังไม่รู้จัก สร้างฟอสฟีนขึ้นมาก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมีสิ่งมีชีวิตเลย
อ๋อ คือยังฟันธงไม่ได้ แต่ก็เปิดประเด็นให้คิดต่อ
ถูกต้องค่ะ แล้วสมมุตินะคะ สมมุติว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนนั้นจริง ๆ ในเมฆนั้นน่ะ โห พวกมันต้องมีวิธีปรับตัวที่ไม่ธรรมดามาก ๆ เลยค่ะ
ครับ นึกภาพตามไม่ออกเลย
ลองคิดดูสิคะ เซลล์ที่ต้องทนกรดซัลฟิวริกเข้มข้นได้ หรือว่าอยู่ในที่ที่มันแห้งมากๆมากๆ แล้วจะหาพลังงานจากไหนมาใช้ มันแบบท้าทายนิยามคำว่าชีวิตไปเลยอะ
พอมีความเป็นไปได้เรื่องสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ก็มีคนคิดไปไกลกว่านั้นอีก คือให้มนุษย์ไปอยู่เลย แต่ไม่ใช่บนพื้นนะ ไปเลยลอยอยู่ในอากาศแทน แนวคิดเมืองลอยฟ้านี่มันจริงจังแค่ไหนครับเนี่ย
จริงจังกว่าที่คิดนะคะ แนวคิดเมืองลอยฟ้าหรือ floating colonies เนี่ย NASA เขาก็สนใจนะคะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะที่ความสูงประมาณ 50 กิโลเมตรที่ว่าเนี่ย ความดันอากาศมันใกล้เคียงโลกเลย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แล้วอุณหภูมิก็กำลังดี แรงโน้มถ่วงก็ใกล้เคียงโลกมาก ประมาณ 90%ซึ่งบางแง่มุมอาจจะดีกว่าดาวอังคารด้วยซ้ำ
โห ฟังดูดีกว่าที่คิดฮะ แต่เดี๋ยวนะครับ มันก็ยังอยู่ในชั้นบรรยากาศที่มีเมฆกรดอยู่ดีนี่นา
นั่นล่ะค่ะ คือความท้าทายหลักเลย
ครับ
เราก็ต้องสร้างโครงสร้างใหญ่ ๆ อาจจะเหมือนเรือเหาะหรือบอลลูนยักษ์ที่มันทนกรดได้ ต้องกันลมพายุแรงๆได้ด้วย แล้วก็ต้องมีระบบชีวิตอากสิทธิ์ครบวงจรที่ลอยอยู่ได้
ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยครับ
ใช่ค่ะ มันฟังดูเหมือนไซไฟ แต่ว่าตามหลักฟิสิกส์จริง ๆ นะคะ การใช้ก๊าซที่เบากว่าอากาศ อย่างออกซิเจน หรือไนโตรเจนที่เราหายใจกันเนี่ย มาพยุงโครงสร้างให้ลอย มันก็มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีค่ะ
แค่คิดตามก็สุดยอดแล้วครับ ทีนี้สมมุติว่าเราสำรวจไปเรื่อยๆ แล้วบังเอิญไปเจอเขาจริง ๆ เจอกับสิ่งมีชีวิตไม่ต้องเป็นอะไรซับซ้อน แค่จุลินทรีย์ก็ได้ครับ จะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
คำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าเจอขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย มันจะโยงไปถึงหลักการที่เรียกว่า การป้องกันการปนเปื้อน หรือ planetary protection ทันทีเลย
การป้องกันการปนเปื้อน
ใช่ค่ะ คือเราต้องคิดให้รอบคอบมาก ๆ ว่า จะทำยังไงต่อ จะศึกษา จะเก็บตัวอย่าง หรือว่าจะปล่อยไว้อย่างนั้น ไม่ไปยุ่ง หลัก ๆ คือมี 2 ด้านค่ะ 1 คือป้องกันไม่ให้เชื้อโรคจากโลกที่เราอาจจะเอาติดไปกับยาน ไปทำลายสภาพแวดล้อม หรือสิ่งมีชีวิตถ้ามีบนดาวศุกร์
อ๋อ การเราไปทำเขาเสียหาย
ใช่ค่ะ แล้วก็ 2 คือป้องกันไม่ให้เราเผลอเอาสิ่งมีชีวิตต่างดาวถ้ามีกลับมาปนเปื้อนบนโลก ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าผลจะเป็นยังไง
เข้าใจแล้วครับ คือต้องระวังสุดๆ ทั้งสองทางเลย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนทั้งทางจริยธรรมและวิทยาศาสตร์เลยนะคะ การค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ย แม้จะเล็กน้อยแค่ไหน มันจะเปลี่ยนมุมมองเราต่อจักรวาลไปเลย
แล้วนอกจากการได้ความรู้ใหม่ๆ การพยายามทำความเข้าใจดาวศุกร์หรือคิดจะไปสำรวจเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรกับเราบนโลกโดยตรงบ้างไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ การที่เราต้องคิดหาวิธีรับมือกับสภาพแวดล้อมสุดขั้ว ทั้งร้อน ทั้งความดันสูง ทั้งกรดกัดกร่อน มันจะผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ค่ะ ทั้งเรื่องวัสดุ เทคโนโลยีพลังงาน ระบบชีวิตอนุมัย หุ่นยนต์สำรวจ ซึ่งของพวกเนี้ยอาจจะเอามาปรับใช้แก้ปัญหาบนโลกเราได้ในอนาคต
อืม จริงด้วยครับ แล้วก็แน่นอนว่าแนวคิดท้าทายอย่างเมืองลอยฟ้าอะไรแบบนี้ ก็คงเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ๆ สนใจวิทยาศาสตร์อวกาศมากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
อันนั้นสำคัญมากเลยค่ะ มันทำให้เรากล้าฝัน กล้าตั้งคำถามถึงสิ่งที่เป็นไปได้มากขึ้น
สรุปแล้วดาวศุกร์นี่ถึงจะดูโหดร้ายเหมือนนรก แต่ก็ยังเต็มไปด้วยปริศนาความน่าค้นหาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทั้งสภาพแวดล้อมทั้งความเป็นไปได้เรื่องชีวิต
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้คิดกันต่อว่า ถ้าชีวิตมันสามารถปรับตัวให้อยู่รอดได้จริง ๆ ในที่ที่มันสุดขั้วมากๆ อย่างในชั้นบรรยากาศดาวศุกร์เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความอึด ความหลากหลายของชีวิตในจักรวาลนี้คะ หรือว่าจริง ๆ แล้วชีวิตอาจจะไม่ได้เปราะบาง หรือจำกัดอยู่แค่ในเขตที่เอื้อต่อชีวิตแบบที่เราเคยเข้าใจกัน
อืม
แต่อาจจะแพร่หลายแล้วก็ปรับตัวเก่งกว่าที่เราคิดไว้มากๆ ก็เป็นได้ ซึ่งการสำรวจดาวศุกร์ต่อไปอาจจะช่วยให้เราเข้าใกล้คำตอบนี้มากขึ้นก็ได้ค่ะ